ถ้าสมมติพูดถึงในเรื่องของการจราจรนะคะทีเนี้ยตอนนี้ประเทศไทยของเรามีการใช้ระบบ
ครับ
M-Flow
อ่า
ค่ะแต่ก็เลยคือถามว่าถ้าเต้เข้าใจในส่วนของ M-Flow อ่ะคือเข้าใจว่าโอเคมันอาจจะลดในเรื่องของการติดขัดจราจรหรือว่าบนทางด่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือปกติแล้วเราจะใช้เป็นพวก M Pass นี้ใช่ไหมคะพวก Easy Pass ที่มันมีไม้กั้นแต่ตัว M-Flow เนี่ยก็คือใช้แบบไม่มีไม้กั้นคือสามารถที่จะขับผ่านไปได้ไปได้เลย
ครับ
ทีเนี้ยมันจะมีปัญหาที่มี feedback ตอนนี้ค่ะในเรื่องของตัวแบบค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วค่ะแต่เต้เลยอยากทราบว่านวัตกรรมอันเนี้ยที่ขึ้นมาค่ะมันมีความแตกต่างหรือว่ามันมีความพิเศษมากกว่าการใช้ Easy Pass หรือว่าในเรื่องของตัว M Pass ยังไง
ก็ถ้าเป็นเริ่มต้นเนาะเมื่อกี้เราเราคุยกันว่าเรื่องของตัว
ค่ะ
ทางด่วนเวลาเดินทางอย่างเงี้ยครับ นวัตกรรมที่มีการใช้แอปพลิเคชันและกันเนาะในการเก็บสตางค์เนี่ยก็เริ่มเติบโตมาประมาณสัก
ค่ะ
สี่ห้า ปีที่ผ่านมาจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแต่ความแตกต่างก็อย่างที่บอกไปครับเรื่องของนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางจะเน้นสองเรื่องหนึ่งคือปลอดภัย
ค่ะ
สองก็คือความสะดวกสบายเพราะฉะนั้นพอมันเอามาใช้ในเรื่องของตัวแอปพลิเคชันแล้วมันเป็นการแจ้งเตือนระบบผ่านตัว ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยสิ่งที่ทำได้ก็คือมันก็ไม่จำเป็นจะต้องมีตัวกั้นขับผ่านไปเสร็จปุ๊บมันก็แสดงผลออกมาได้เลยมันไม่เหมือนกับระบบที่เป็นพวก
อื ม
Easy Pass ที่เป็น อาร์เอฟ
ค่ะ
ไอ ดี มันจะต้องคอยมีไม้กั้นเพราะว่าไอตัว Easy Pass ของเราเนี่ยครับเวลามันผ่านมันก็จะมีตัว receiver แล้วพอมันเตือนเสร็จปุ๊บมันก็จะไปเช็คว่าอ๋อเอ่อ
อืม
Easy Pass ตัวนี้รหัสตัวนี้เลขตัวนี้มาแล้วมันก็จะไปตัดเงินแต่พอเป็นตัวระบบที่เป็นแอปพลิเคชันเนี้ยครับผ่านไปมันก็จะเตือนเข้ามาเลย
ค่ะ
แต่ว่าก็หลายๆที่เขาก็อาจจะมีวิธีการในการบริหารจัดการแตกต่างกันเช่นบางครั้งก็จะมีเรื่องของตัว e-wallet บางครั้งก็จะมีในเรื่องของการที่หักเงินเพราะว่าแอปพลิเคชันในต่างประเทศมันอาจจะมีการผูกโยงหรือเชื่อมโยงกับตัวแพลตฟอร์มอย่างอื่นอยู่แต่พอเป็นของเราปุ๊บเนี่ยฝั่งของตัวตัว
ค่ะ
M-Flow เนาะมันก็อาจจะมีประเด็นนิดนึงว่าเออถ้าเราจ่ายสตางค์ช้าก็จะโดนค่าปรับซึ่งก็เป็นข่าวในช่วงที่ผ่านมา
ค่ะ
ในมุมของของรัฐบาลกับการออกเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับในเชิงวิชาการมันจะมีอยู่คำหนึ่งเขาเรียกกันว่า social complementary
อื
asset
ม
คือการลงทุนแล้วก็ให้ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้อย่างถูกต้องสะดวกสบาย แต่ว่าบางครั้งก็แน่นอนคนเยอะมากมันอาจจะ ไม่สามารถที่จะกระจายข่าวให้คนเข้าใจได้อย่างทั่วถึงแต่ว่าระบบก็อาจจะมีการต่อยอดในอนาคตนะครับอาจจะมีการเตือนมาก่อนถึงเวลาจ่ายตังค์แล้วนะอย่างเงี้ยก็ถึงว่าก็อย่าลืมจ่ายนะไม่งั้นก็จะทำให้ถูกปรับในมูลค่าที่สูงนะ
ค่ะ ค่ะ
เราพูดไปแล้วก็คือช่วยสะดวกสบายแต่ก็
อืม ค่ะ
ถ้าในต่างประเทศก็อย่างที่บอกก็จะมีไปเชื่อมกับตัว e-wallet หรือไม่ก็จะเป็นตัวระบบ alert มาเพื่อเพื่อสร้างให้ประชาชนละกันเนาะจะได้ไม่ไม่ผิดพลาดถ้าเกิดสมมุติว่าเราลืมที่จะจ่ายสตางค์ไป
ค่ะถ้าพูดถึงที่ต่างประเทศนะคะที่อาจารย์บอกว่ามันอาจจะมีในเรื่องของการแก้ปัญหาตรงนี้ขึ้นมา
ครับ
มีประเทศไหนที่พอจะพูดถึงได้ไหมคะว่าเขามีการใช้แบบเกี่ยวกับลักษณะคล้ายๆกับ M-Flow ของประเทศไทย
จริงๆก็มีเคสของออสเตรเลียของอังกฤษก็มีเนี่ยนะครับแต่ก็
เป็นประมาณไหนอะคะอาจารย์
ก็เป็นแอปพลิเคชันแล้วก็เก็บฟรีผ่านแอปเหมือนกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างเงี้ยเราดาวน์โหลดแอปขึ้นมาขับผ่านเสร็จปุ๊บมันก็สแกนแต่ก็อย่างที่บอกว่าเวลาจ่ายสตางค์มันจะจ่ายด้วยตัวเองหรือจะจ่ายด้วยการหักบัญชี
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ระบบของเรามันเป็นระบบที่ต้องไปจ่ายด้วยตัวเองมันก็เลยอาจจะทำให้ไม่ค่อยสะดวกสบายสักเท่าไหร่ แต่ก็แนวโน้มต่างประเทศก็จะเป็นในลักษณะนี้ครับแต่ถ้าถามว่า
อืม
ระยะยาว ควรใส่ใจอะไรระหว่างความปลอดภัยกับความสะดวก ผมว่าเราก็น่าจะสนใจความปลอดภัยหรือความสบายใจของคนเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามัน M-Flow มันไปมันก็โอเคเร็วขึ้นแต่มันก็
แต่ความปลอดภัยก็
มันก็ความปลอดภัยในส่วนหนึ่งที่ที่บอกว่ามันคล่องขึ้นมันก็มีแต่
ค่ะ
ความสบายใจของคนใช้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นเวลารัฐทำอะไรเงี้ยครับก็อาจจะถูกเพ่งเล็งพวกนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงครับ
อืม ค่ะ อืมโอเคค่ะ